สวัสดีครับทุกท่านนะครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด นะครับวันนี้เรามีหัวข้อหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ได้มาจากพี่น้องลูกเพจในเพจที่นำเสนอกันเข้ามานะครับในโพสต์ก่อนหน้านี้ที่ผมมีการ สร้างโพสต์ขึ้นมาเพื่อ สอบถามความต้องการของทางลูกเพจนะครับเพื่อเอาใจแฟนเพจทุกท่านนะครับวันนี้ก็ได้เลือกขึ้นมาหนึ่งหัวข้อนะครับแล้วก็ มีคนสนใจสอบถามเข้ามาซ้อนกันผมเลยเลือกหัวข้อนี้ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วหัวข้อนี้เป็นของใครนะครับก็ยังไงติดตามดูแล้วกันนะครับว่า ช่วงท้ายคลิปเราก็จะมามอบรางวัลให้กับลูกเพจท่านที่นำเสนอหัวข้อนี้เข้ามาแล้วได้ถูกหยิบยกขึ้นมากลายเป็นหัวข้อหนึ่งในการที่จะนำเสนอของทุกท่านนะครับวันนี้หัวข้อนี้ผมมั่นใจเลยนะครับว่าไม่มีใครกล้าทำและไม่มีใคร เคยที่จะมาแนะนำท่านแบบนี้มาก่อนนะครับเรื่องที่ถูกยกขึ้นมาเป็นหัวข้อในวันนี้นะครับก็คือทำไมนะครับยาตัวเดียวกันชื่อสามัญเดียวกันถึงราคาไม่เท่ากันนะครับโอเคนะครับท่านใดที่รู้ตัวว่าเป็นเจ้าของ หัวข้อนี้นะครับก็เดี๋ยวรอรับรางวัลท้ายคลิปได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกชื่อว่าเขาเป็นใครนะครับก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ผมได้ทำการแบ่งนะครับปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของราคานะครับ ทั้งออกมาเป็นสองเรื่องหัวข้อด้วยกันก็คือแง่ที่เกี่ยวกับทางด้านบริษัทและแง่ที่เกี่ยวกับทางร้านค้านะครับจากหลักๆจะเป็นสองหัวข้อนี้แล้วเดี๋ยวเราจะแตกย่อยเข้าไปเอาเรื่องของบริษัทก่อนนะครับบริษัทเนี่ย เขานำยาเข้ามาเนี่ยนะครับเขาจะมีแหล่งเรื่องของแหล่งยาที่ไม่เท่ากันหมายความว่าอย่างไรนะครับแหล่งยาถูกๆก็คือมาจากแหล่งจีนนะครับ หรือเป็นแหล่งใกล้เคียงเราใกล้ๆบ้านเรานะครับก็อาจจะถูกนิดนึงเนื้อยาอาจจะคุณภาพ มาตรฐานนะครับอาจจะไม่ได้สูงมากหรือบางบริษัทที่นำยาเข้ามานะครับที่เป็นมาตรฐานยายุโรปนะครับหรือเป็นยาทางอเมริกาพวกนี้เขาก็จะมีต้นทุนในการนำเข้ามานะครับ แตกต่างกันนะครับ ยาบางตัวนะครับอาจจะบินเครื่องบินมาเลยนะครับเขาเรียกว่า finish product นะครับก็คือแพ็คมาจากเมืองนอกเลยยาบางยานำเนื้อเป็นถังเข้ามาจากจีนแล้วก็มานั่งแพ็คมีโรงงานในขวดในประเทศไทยก็จะมีต้นทุนในการผลิตในประเทศไทยแต่ก็อาจจะถูกกว่านะครับหรือก็ต้องไปดูว่าแต่ละรอบในการนำเข้าเข้ามาเนี่ยมันปริมาณเท่าไหร่มันก็จะแตกต่างกันตรงนี้สำคัญนะครับเรื่องของคุณภาพและเรื่องของวิธีการนำเข้านะครับสองมีการขายผ่านตัวแทนก็คือมีเซลล์วิ่ง ทำงานนะครับมีการขายมีเซลล์ออกไปแนะนำสินค้านะครับเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของเซลล์ที่จะต้องดูแลตรงนี้หรือบางบางบริษัทก็ขายผ่านช่องทางออนไลน์หรือขายตรงนะครับถ้าขายผ่านช่องทางออนไลน์ก็โอเคก็อาจจะเรื่อง cost นี้ตรงนี้ก็จะน้อยกว่านะครับหรือถ้าขายเป็นระบบขายตรงเขาก็จะมีเรื่องเขาเรียกเงินส่วนต่างหรือเปอร์เซ็นต์ที่จะต้องแบ่งให้กับตัวแทนที่เขาขายตรงถูกไหมครับตรงนี้ก็จะเป็น cost อีกอันหนึ่งซึ่งทำให้ราคามันบวกเข้าไปแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับอีกอันหนึ่ง packaging นะครับยาเป็นผงนะครับบางบริษัทเขาก็แพ็คเป็นถุงง่ายๆบางบริษัทก็ต้องมีกระปุกนะครับก็จะแตกต่างกันก็จะบวก cost ตรงนี้เข้าไปอีกนะครับส่วนในเรื่องของยาถ้าเป็นยาขวดแก้วนะครับหรือเป็นยาขวดพลาสติกก็จะแตกต่างกัน cost ก็จะแตกต่างกันสังเกตไหมฮะแล้วก็ต่อมานะครับบริษัทเนี่ยซื้อมาโดยตรงจากบริษัทแม่ที่ต่างประเทศเลยนะครับหรือบางบริษัท ก็ซื้อต่อเขานะครับก็อาจจะมีต้นทุนตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับที่จะต้องมา บวกไปในราคานะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงครับที่ คิดว่าหลายๆท่านคงไม่เข้าใจเรื่องตรงนี้เหมือนกันจริงๆแล้วมันมี การขึ้นทะเบียนบริษัทนั้นขึ้นทะเบียนตัวยานั้นเองหรือเปล่านะครับหรือนะครับไปขอ ยาบริษัทอื่นที่เขาขึ้นทะเบียนไว้แล้วนะครับแล้วก็เอามาแพ็คว่าตัวเองจำหน่ายแบบนี้ก็จะเป็นต้นทุนอีกแบบหนึ่งเหมือนกันซึ่งจะไม่เท่ากันนะครับอาจจะประหยัดกว่าหรือจะแพงกว่าตรงนี้ก็ต้องไปดูในรายละเอียดอย่างยกตัวอย่างเช่นเนี่ย ในเมืองไทยเนี่ยเขากำหนดนะครับ ก็คือหนึ่งโรงงานนะครับหนึ่งโรงงานจะมีได้สามยี่ห้อหรือคือสามแบรนด์นะครับก็คือบริษัทสมมุติว่าผมมีบริษัทผมก็ขึ้นทะเบียนยาเป็นยี่ห้อ A ยี่ห้อ B ยี่ห้อ C ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็ขายเฉพาะยี่ห้อ A ยี่ห้อ B ยี่ห้อ C นะครับก็ให้เขาขายนะครับก็ก็จะได้อีกแบบหนึ่งคือผมได้ทั้งทั้งสามแบบแหละแต่มันอาจจะทำให้ไม่ต้องมาเหนื่อยกับค่าใช้จ่ายที่จะต้องมาปั้นแบรนด์หรือสร้างยี่ห้อให้มันติดตลาดนะครับก็คือคือให้คนอื่นขายแทนนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นทุนที่แตกต่างกันต่อมาจะเป็นเรื่องของกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับในการตั้งราคาของบริษัทนะครับยกตัวอย่างเช่นเขาจะต้องเทียบกับคู่แข่งก่อนนะครับว่ายาชื่อสามัญตัวเนี้ยนะครับในตลาดเนี่ยเนื้อเกรดจีนเนื้อเกรดยุโรปเกรดอเมริกาเนี่ยเขาวางราคากันตรงไหนนะครับ ถ้าเนื้อยาตัวเองดีกว่านะครับก็จะต้องวางให้สูงกว่าสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเพราะว่าของตัวเองดีกว่าถ้าไปวางถูกกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะดูมองว่าเป็นของที่ที่คุณภาพด้อยกว่านะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเขาจะมีระบบแบบนี้เขาเรียกระบบ dealer sub dealer และระบบ user นะครับก็คือตรงนี้มันจะมีสามช่วงด้วยกัน dealer ก็คือคนใหญ่ๆก็คือซื้อเยอะๆนะครับอย่างสมมุติว่ายกตัวอย่างเช่นยาในตลาดนะครับแบรนด์ถูกอาจจะขายอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับส่งให้ dealer ส่งมาหา sub dealer ก็อาจจะขาย รับมาที่ราคาสองร้อยสามสิบแล้วก็ไปขายต่อสองร้อยห้าสิบใน user นะครับแต่ถ้าเฮ้ยผมได้ยามาดีกว่านะครับผมก็อาจจะส่ง แพงกว่านะครับส่งให้ dealer สองร้อยบาทนะครับแล้วก็ ขายไปสู่เขาเรียกร้านค้าช่วงหรือ sub dealer ก็คือสองร้อยห้าสิบบาทจากนั้นก็ไปขาย user ก็อาจจะซื้อในราคาสองร้อยแปดสิบบาทหรือราคาสามร้อยบาทตรงนี้ยกตัวอย่างนะครับนี่คือ กลยุทธ์ในการตั้งราคาของบริษัทคราวนี้นะครับจบในเรื่องของบริษัทนะครับก็จะมาดูเรื่องของผู้ขายหรือร้านขายยาบ้างนะครับเขาดูอะไรบ้างนะครับเขาดูว่ายานั้นมีความต้องการ demand supply ในพื้นที่ขนาดไหนนะครับถ้ามีปริมาณเยอะก็ธรรมดาครับมันก็จะถูกนะครับถ้าปริมาณน้อยแล้วก็มันเฉพาะทางจริงๆก็อาจจะราคาแพงขึ้นมานิดนึงนะครับหรือยกตัวอย่างเช่น ได้ต้นทุนมาสูงก็ต้องขายสูงนะครับได้ต้นทุนมาต่ำซื้อมาเยอะนะครับก็ได้ต้นทุนต่ำก็ขายได้ราคาถูกนะครับถ้าซื้อมาน้อยก็ขายต้องขายราคาสูงนะครับไม่งั้นมันจะไม่มีกำไรมันก็อยู่ไม่ได้ครับสุดท้ายธุรกิจนะครับ ต่อมาคือยาตัวนั้นมันมีคู่แข่งไหมนะครับคู่แข่งทั้งนี้หมายความว่าคู่แข่งในร้านเองนะครับยาเดียวกันแต่มันมีคู่แข่งไหมเนื้อยาตัวนี้จีนเนื้อยานี้ยุโรปนะครับหรือแม้กระทั่งคู่แข่งก็คือร้านฝั่งตรงข้ามหรือร้านข้างๆนะครับตรงนี้ก็มีผลเหมือนกันเขาขายยาเกรดนี้ราคาประมาณเท่าไหร่เราไปขายโดดกว่าเขามากก็ขายไม่ได้หรือถ้ายาของเรามั่นใจว่าของเราดีกว่าเราก็สามารถขายได้นะครับอย่างต่อมาก็คือเป็นเป็นยาใหม่ๆเป็นยาทางเลือกนะครับก็อาจจะมีผลต่อเรื่องของราคานิดนึงนะครับก็สามารถ บวกลบตรงนี้เข้าไปได้นะครับอีกอันนึงกลยุทธ์ในการตั้งราคาร้านค้าเองอาจจะไม่แตกต่างจากบริษัทนิดหน่อยนะครับก็คือ มองว่าถ้าเกษตรกรซื้อเยอะเกษตรกรรายใหญ่ซื้อยกลังก็จะได้ราคาอีกแบบนึงนะครับก็คือถูกกว่าราคาค้าปลีกนั่นเองคนที่ซื้อปลีกทีละขวดก็ต้องทำใจยอมรับนะครับเพราะว่าเขามีต้นทุนในการแบกสินค้าเป็นหลายๆสิบลังร้อยลังอย่างเงี้ยเขาซื้อปลีกก็ต้องราคาสูงกว่าโดยอยู่แล้วธรรมชาติตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นสินค้า อุปโภคทั่วไปอะไรก็จะเป็นหลักการแบบนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับพอเห็นแล้วนี่แหละคือความลับหรือทำไมนะครับมันทำให้สินค้าแตกต่างกันตรงนี้นะครับโอเคนะครับวันนี้ผมมาไขข้อกระจ่างให้แล้วนะครับส่วนท่านที่นำเสนอหัวข้อนี้นะครับโอ้นะครับตัวหนังสือมันจะกลับหรือเปล่าผมว่าน่าจะกลับแน่เลยนะครับไม่กลับนะครับ ท่านที่ชื่อ จรัสพล ลิ้มอรุณนะครับจรัสพลลิ้มอรุณแล้วก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับน่าจะอ่านอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับชื่อคุณมนัสวิจัยโนนะครับนะครับสองท่านนี้นะครับสองท่านนี้นะครับติดต่อกลับมาที่เพจด้วยนะครับเข้ามาที่ผมและส่ง ชื่อที่อยู่มาให้ผมนะครับแล้วผมจะจัดส่งของรางวัลของรางวัลวันนี้เป็นอะไรนะครับวันนี้เราแจกเป็นสารอิมิดาคลอพริด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รูปครีมขนาดหนึ่งร้อยซีซีอันนี้มูลค่าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่นะฮะแจกให้เลยนะครับส่งที่อยู่มาอย่าลืมนะครับสองท่านนะครับคนละหนึ่งขวดเราไปใช้เลยอันนี้จะใช้ได้ประมาณสี่เป้นะครับประมาณแปดสิบลิตรหรือประมาณร้อยลิตรไม่เกินนะครับประมาณนี้โอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับทั้งสองท่านเลยที่นำเสนอหัวข้อดีๆแบบนี้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรผมจะหยิบหัวข้อใครขึ้นมาพูดนะครับยังมีอีกหลายสิบหัวข้อเลยน่าสนใจมากๆเลยดีมากหรือท่านใดที่ยัง มีข้อสงสัยแล้วแล้วยังไม่ได้บอกเข้ามาก็กล้าเลยครับบอกเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเตรียมเนื้อหาตรงนี้แล้วก็จะพูดให้ไขเข้ากระจ่างให้โอเคนะครับวันนี้ได้ความรู้แน่นอนนะครับเพจ การเกษตรที่ให้ความรู้นะครับนอกจากการขายยาแล้วเรายังให้ความรู้นะครับความเข้าใจในเรื่องต่างๆที่ท่านสงสัยนะครับเพียงแค่ท่านกล้าที่จะสอบถามเข้ามานะครับเราก็กล้าที่จะบอกท่านเช่นเดียวกันโอเคนะครับวันนี้ผมแท็กซี่และเพจ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด ภายใต้รายการคลินิกพืช by พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด นะครับคงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนะครับและเป็นการพัฒนาวงการเกษตรไทยนะครับก็กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ